โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ห้องผม ATG Cash Gaming นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม จีบ christy master ที่รักนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวผมสร้างก่อนนะครับผม คือขออธิบายก่อนเกมนี้สร้างเพื่อความบันเทิงนะฮะ โอเค บายสวัสดีคุณกำลังนั่งเล่น Facebook อยู่ แล้วจู่ๆก็เห็นแก๊งอาจจะเอาอะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกว่าสำนักงาน แก๊งอาจจะอะอยู่ใกล้บ้านคุณมากครับ อ๋อ อยู่ใกล้มากฮะ คุณกำลังติดพี่กิฟเล็กมาก จึงได้ออกไปสำนักงานแก๊งอาจจะอะ แต่ก่อนอื่นที่คุณ ไปคุณคิดว่าเตรียมของขวัญให้กิฟเล็ก อ่า เตรียมอะไรฮะ เดี๋ยวห้องนี้มันโอตาคุชัดๆเลยเนี่ย เอ่อ เตรียม ตุ๊กตาจิ้งจอกแล้วกัน คุณมาถึงหน้าสำนักงานแก๊งอาจจะอะ แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่หน้าสำนักงานเลย อ่า เอ๊ะ กลับบ้านดีกว่า ควักโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผม โทรศัพท์นี้ญี่ปุ่นแท้ เอ๊ะ ของกิฟเล็กนี่นะ อันนี้แก๊งอาจจะอะ ต้องไปติวสอบที่โรงเรียน ผมไม่ได้อยู่สำนักงานนะ อ๋อ คงจะเลิกเรียนประมาณบ่ายสาม เอ๊ะ กิฟเล็กเหรอเนี่ย ลองไปหาหน่อยดีกว่า คุณรู้ชื่อของ กิฟเล็กแต่ไม่รู้ทางไป ไปคุณรู้โรงเรียนของกิฟเล็ก เราไม่รู้ทางไป คุณจึง ตรงอย่างเดียว ทางตรงนั้นที่ดีที่สุดนะครับผม เอาเพลงฟังยากขึ้นเฉย เมื่อถึงเรื่องที่กิฟเล็กอยู่ มึงรู้ได้ยังไงวะเนี่ย อ๋อ สงสัยมีชื่อบอกนะครับผม โอ้ เขาเที่ยงพอดีเลย โอ้โห อะไรก็จะพอดีปานนั้นวะ อ่า เรา เรา เราเข้าไปห้องน้ำดีกว่า อ่า ไปที่สวนก่อนดีกว่า คุณยังสวนของโรงเรียน แล้ว กว้างจังนะจะไปหากิฟเล็กตรงไหนฮะเนี่ย อ่า มีอยู่สี่สถานที่ฮะ งั้น อาคารห้องโถงใหญ่ๆ อาคารโชว์หุ่น แล้วมันหุ่นอะไร หุ่นอะไร โอ้โห หุ่น ผมนี่เข้าใจเลยหุ่นอะไร โอ้โห โรงเรียนโอตาคุหรือเปล่าครับ โรงเรียนโอตาคุชัดๆเลยเนี่ย คุณถึงหน้าอาคารโชว์หุ่นแล้วคุณไม่ชน ได้ชนกับผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้ยก็ร้องหน่อยสิครับ โอ้โห ขอโทษนะครับผม คุณได้ขอโทษผู้หญิงคนนั้น แล้วเงยหน้าขึ้นมองปรากฏว่า คุณกิฟต์เล็ก เฮ้ย รู้จักฉันได้เหรอ แล้วนายเป็นใครเนี่ย อ๋อ เป็นใครฮะ เป็น เป็นคนฮะ คน คนเขียนไงวะ เป็นคนครับ ครับเป็นคนครับ นี่ เอ๊ะไฟขับจริงเหรอเนี่ยวันนี้ โรงเรียนปรับเวลาให้เลิกเที่ยงละไปเที่ยวด้วยกันไหม วันนี้ฉันไม่มีเพื่อนไปด้วยล่ะ แต่สิครับลักกี้ โอ้ยแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค อ่าเราก็ไปเที่ยวกับ กิฟเล็กนะครับผม ไปไหนล่ะครับ ไปสวนสนุกกันเถอะเนาะอ่าได้ครับ เพิ่งมาถึงสวนสนุกแล้วกิฟเล็กอยากเล่นอะไรลองถามดูดีกว่า เราต้องไฟเหาะสิจะ เอ๊ะมันเกลียดไฟเหาะจะตายไป มันก็จะลากตัวคุณไปลากกูไปทำไม คุณลงจากเครื่องรถไฟเหาะแล้วเมากิฟเล็ก เห็นคุณจึงพาไปนั่ง มานั่ง เพื่อให้คุณพักก่อนกิฟเล็กดูคุณด้วยความเป็นห่วง เป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไรครับ ดีใจจัง หน้าแดง อ่าเราต้องไปใช้สมบัติทองเออ เออ สิบสามสิบสองนี่ เราอาจจะโดนมีดแทงนะครับผม ไฮสกิลอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะ ตอนสิบสองนี่โดนมีดแทงแน่นอนเนี่ย ตอนที่ สวยมากเลยนะ ตอนนี้ มองกิฟเล็ก แต่ว่า คุณก็ได้สวยกว่าพระอาทิตย์ตรงหน้าอีก หลุดปากไป อ่ะอ่ะนี่ก็ทำตัวไม่ถูก มันผลหลุดปากออกไปทำให้กิฟเล็กทำตัวไม่ถูกด้วยเวลาลงโดยชิงช้าทำตัวไม่ถูกกิฟเล็กทำให้สะดุดล้มแต่คุณก็รับไว้ เฮ้ย กิฟเล็กไปเปลี่ยนผมตอนไหนเนี่ย ผมสุดยอดนะไปเปลี่ยนผมอย่างดีเลยเนี่ย โอ้ จากผมสีดำยาวๆนะฮะกลายเป็นผมสั้นสีน้ำตาล แล้วผมนี่หัวเหลืองใช่ไหม เมื่อกี้ยังหัวน้ำตาลอยู่เลย เออรีบลุกดีกว่าอายเขา กิฟเล็กได้เดินกลับบ้านด้วยกันแล้วอยู่อยู่ตรงริมทะเลที่มีพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงาม นี่คุณกิฟเล็กมีคนชอบหรือยังอ่ะ มีแล้วล่ะมั้ง เอ๊ะอย่างนั้นเหรอทำน่าเศร้านะฮะ ตอนนั้นเจอกันแล้วก็เกิดไฟหอกอาจจะเป็นตัวที่ที่ต้องการแล้วสถานที่ที่ฉัน มากับเขาตอนนี้ก็คือริมทะเล อันกว้างใหญ่มีพระอาทิตย์ยามเย็น คือแบบ เป็นไปไม่ได้ฮะ เอ๊ะ บอกไปเลย จะกลับบ้านแล้วครับ ไปส่งความกิฟเล็ก ปรากฏว่ากิฟเล็กชอบคุณเหมือนกัน อ้าว ปรากฏวิศวะเคียวจิคู่กับกิฟเล็กใช่ไหมเฮ้ยจบแบบ ยอดนะฮะวิศวะเคียวจิคู่กับกิฟเล็กนะฮะ ขอ
ตัวฉันดูเหมือนหัวใจ
ก็ต้องคลิปวันนี้ครับ
หวั่นไหว
กับเกมตามหา christy master ที่รักนะฮะ ที่รัก
และเธอคนนั้น
คนที่นี่มันที่รักใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามีใครชอบอยู่ใช่ไหม อย่าคุยชะมัดแต่ทำได้เพียงทักทายสั้นๆหรือว่าจะโดนบอกเยอะและน่ารำคาญตอนเรียนก็นั่งมาเธอไม่มองไม่หันมาบ้างถึงมันจะเจ็บอยู่นิด